สวัสดีครับผมเซลไนท์นะครับจากมิตซูนานาพยัคฆ์เข้า ครับมื้อนี้ก็ อยากมาบอกข่าวดีนะครับสำหรับคนที่เพิ่นอยากได้รถยนต์มิตซูบิชินะครับเนาะก็จะเป็น รถกระบะ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นก็คือ ส่วนลดเงินดาวน์นะครับ หรือว่าจะเลือกรับเป็นช่วยผ่อน ก็ได้หรือว่าดอกเบี้ยต่ำก็มีครับผม หรือว่าฟรีดาวน์ก็ได้ โทรมาปรึกษากัน มาคุยกันเนาะครับเนาะว่าอยากได้รุ่นใด มักรุ่นใดมักแบบใดเงื่อนไขใด ก็คุยกันได้ มีหยังปรึกษากันได้ครับ ผมหรือว่าขับรถผ่านไปผ่านมา อยากกินน้ำกินท่าอยากกินกาแฟ ก็เข้ามาก็ได้ครับเข้ามาหาเฮา เข้ามาโชว์รูมก็ได้ มากินน้ำมากินกาแฟมานั่งคุยกันมานั่งสาถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องมาเบิ่งรถก็ได้ นะครับเนาะ ครับบ่ได้มีหยังมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งรถเบิ่งลาเล่นซื่อๆนี่แหละครับอันนี้ก็เป็น4ประตู ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแคป นะครับเนาะเป็นรถแคป รถแคปนี่ก็กว้างครับขนของได้เอาไว้ขนข้าวขนน้ำของเฮาก็ได้ ไปสะดวกสบายเนาะครับเนาะ ดีกว่าไปยืมรถคนอื่นช่วงนี้แฮ่งจะเป็นโรคระบาด สำหรับคนที่ใช้ เดินทางในการเดินทางนี่ก็ ค่อนข้างที่สิเสี่ยงจักหน่อย แต่ก็จังว่านะครับ เงินทองมันบ่แม่นแนวหาง่าย อันใดที่เราประหยัดได้ก็ประหยัด แต่ผมก็เชื่ออยู่ดอกว่า ทุกคนก็ต้องมีความฝันที่สิอยากได้ จักมื้อหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันสิมาฮอดมื้อใดส่ำนั้นเองแต่กับผมก็สิ เสนอเป็นทางเลือกไว้ให้ว่าเรามีงบเท่านี้เราอยากได้รุ่นนี้จั่งซี้ก็พอมีโอกาส ก็อยากให้พี่น้องได้ตัดสินใจเบิ่งหรือว่า ตัดสินใจแล้ว ว่าสิออกรถแต่ก็บ่รู้ว่าสิออกยี่ห้อใด ก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาสอบถามกันก่อนผมก็ฝากมิตซู ไว้ในใจของพี่น้องเฮานำ ก็บ่ได้มีหยัง เกษตรกรเฮ็ดทุ่งเฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ออกได้เด้อครับบ่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานเงินเดือน ก็ออกได้ครับเงื่อนไขเฮาก็มีให้คือกัน ใช้เงินน้อยก็ได้คือกันครับ มีหยังสงสัยก็ สอบถามเข้ามาครับผมหรือว่าทักเข้ามาทางเพจผมก็ได้ทาง Facebook ทาง TikTok ของเฮาก็ได้ครับผม ผมก็สิช่วยตอบหรือว่าอยากรู้รายละเอียดรุ่นใดผมก็สิ แจ้งผมมาเดี๋ยวผมก็ สิตอบให้เนาะครับเนาะ